ผู้ไม่รู้อริยสัจ ชื่อว่าตกอยู่ในหลุมเพลิงเป็นนิจ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเราใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตาม เมื่อไม่รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ เขาเหล่านั้นย่อมยินดี ต่อสิ่งอันเป็นปัจจัยปรุงแต่ง ที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้น เขาผู้ยินดีแล้ว ย่อมก่อสร้างปัจจัยนั้นๆขึ้น ครั้นก่อสร้างแล้ว ก็เร่าร้อนอยู่ เพราะความแผดเผาของความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับใจ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเหล่านั้น เรากล่าวว่า เขาไม่พ้นไปจากทุกข์ คือความเกิดเป็นต้นไปได้เลย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลเราใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตาม รู้ชัดตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ บุคคลเหล่านั้น ย่อมไม่ยินดีต่อสิ่งอันเป็นปัจจัยปรุงแต่งที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้น เขาผู้ไม่ยินดีแล้วย่อมไม่ก่อสร้างปัจจัยนั้นๆขึ้น ครั้นไม่ก่อสร้างแล้วก็ไม่เร่าร้อนอยู่ เพราะความแผดเผาของความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ บุคคลเหล่านั้นย่อมหลุดพ้นไปจากความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับใจ เรากล่าวว่าเขาหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ดังนี้